ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ โอเค วันนี้ก็มาพบกับหนูอีกแล้วนะคะ คุณ pear channel อุ้ย ได้ยินเสียงเปิดประตูไหม น้องเปิดประตูนะ <coughs> แป๊บนึงขอกินน้ำก่อน อากาศร้อนมากเลย ช่วงเดือนมีนาน่ะ โอเคค่ะ แล้วก็มาอยู่กันในเกม Minecraft นะคะ รู้สึกว่า เดี๋ยวเราจะไม่เกาะเขากินแล้วเนาะทุยนะ เราจะไม่เกาะเขากินแล้ว เอ้ย ไม่เอาดิ โอ้โห อะไรเนี่ย เดี๋ยวสักพักนะ สักพักเดี๋ยวสักพักนะคะ ก็จะสร้างบ้านอยู่เองดีกว่า แป๊บนึงแป๊บนึง แกะไม่ได้เหรอวะ เนี่ย แกะได้แล้ว เอ้ย สตรอเบอรี่ เอ้ย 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 โอเคค่ะ อือหือ ค่อยหิวเลย ขออภัยด้วยนะ กินไปเล่นไป เก็บของไม่ใช่ quest ค่ะ เดี๋ยว ขอหาทรัพยากรไปสักพักหนึ่งแล้วกันนะคะ โอเค เช็ดมือก่อนนะ ก็ไม่มีอะไรจะพูดเลย โอเคค่ะ ก็วันนี้นะ เราก็เดี๋ยว ขอดูทรัพยากรว่ามันเพียงพอยัง มีอะไรอะไร ถือว่าเพียงพอนะ แต่ว่ายังไม่พร้อมอ่ะ อยากอยู่ที่นี่ต่อ เฮ้ย กินไป กินไปเล่นไป ยังไม่ได้กินข้าวเลย ตอนนี้เที่ยงแล้วนะ ตอนนี้ปิดเทอมนะ ก็ยังอัพคลิปได้อยู่เรื่อยๆแต่ถ้า เปิดเทอมเมื่อไหร่ก็ จะไม่ได้อัพคลิปเลย ก็ เนาะ ทำฟาร์มดีกว่าอาจจะได้ยินเสียงเกมป๊อปนิดนึง วันนี้ไม่มีอะไรทำเลยอะ quest เรายังไม่ได้อ่านเลย ขี้เกียจอ่าน ขี้เกียจทำ quest ว่า การอ่านไหมครับเนี่ย ถามหนูขี้เกียจไหมขี้เกียจนะขี้เกียจมาก ขี้เกียจจนแบบ ทำไมเราต้องอัดเลยละอะไรอย่างนี้เลย แต่ ด้วยความรู้ว่า ยังไงเลย ทำเนื้อเส้นเหนือ เล่นเลยเนี่ยเล่นได้สบายเลย โอเค จริงๆขี้เกียจอัพคลิปมากขี้เกียจมากคือขี้เกียจจนแบบ นั่งดูยูทูบอย่างเงี้ย แล้วแบบก็เข้ามาในช่องตัวเองก็แบบเห็นสมาชิกเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะก็เลย อัดได้นะแต่ว่า ความจริงยังขี้เกียจอยู่ไหมยังขี้เกียจอยู่นะ คือมันน่าเบื่อ Minecraft แล้วเนาะ ถ้าใครมีเกมอะไรแนะนำนะก็แนะนำ <laughs> ลืมไปตอนกลางคืนแล้ว แนะนำได้ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะคะ ไปออกไปดิออกไป เดี๋ยว Creeper จ๋าขอโทษอย่ามารังแกเลยซอมบี้เอ้ย ชิบหายแล้วไงโอ้ย เอ้ยประตูบ้าน ประตูบ้าน เอาแล้วประตูบ้านแม่งมาไงวะเฮ้ยทำบล็อกดินก่อนแล้วกัน จะขึ้นไงอุ้ย เอ้ย อุ้ย spider อุ้ยอย่า อย่า เฮ้ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วกูจะขึ้นบ้านยังไงวะเนี่ยโอ้ย นะคำหยาบนิดนึง เฮ้ยใครจอยเกมเข้ามา อย่าเข้ามา มันมืดไว้ ใครจอยเกมเข้ามาไรอ๋อน้องต้นข้าว นะ เอ้ยใคร <coughs> เจ็บคอเจ็บคอไปมึง โอ้ยกินมันฝรั่งแป๊บ ยำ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 เอากินสิ โอ้ย ยำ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 โอ้ย ยำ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  ยำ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  ยำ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 นะ ยำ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  โอเคเดี๋ยว ขอ หาทรัพยากรให้มัน ไม้เราก็เสือกเก็บไปด้วยสิ
พี่แพร เข้าเซิร์ฟมีหัวใจไหม
นะอาจจะได้ยินเสียงน้องนิดนึงน้องมันอยากเข้าเซิร์ฟ
มี พี่แพรเข้าเซิร์ฟไหน
นะก็ มีอยู่กี่อันวะเนี่ย เรา setting มา ชิบหายแล้ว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 ว้าย ซอมบี้จะมาอะไรกันนักนะ อุ้ย creeper อู้ หนูขอโทษอู้เข้าไปอยู่ในบ้านแป๊บอู้ ไม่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  อือหือ อันนี้อาจจะได้ยิน อุ๊ย อันนี้อาจจะได้ยินเสียงเกมแทรกเข้ามานะเพราะว่าน้องเล่นอยู่ข้างๆเรา นะคะ แต่ว่าไม่ได้เข้าเซิร์ฟนะออกจากเซิร์ฟไปเมื่อกี้นี่เอง ปลูกต้นไม้ในบ้านแป๊บ โอ้ย กล่องกูอ๋อลืมไปนะพอดีว่าน้องของหนูนะมันเสกของนั่นเอง เสกของ ยังไงนะก็ คือน้องมันเสกของอะแล้วหนูก็แบบโอ้มาเสกอะไรในเซิร์ฟแล้ววะเราก็เลยเก็บเอาไว้นะเราจะไม่ใช้มันนะ เฮ้ยแต่ว่าเมล็ดพันธุ์นี้เราต้องการนะเว้ย <laughs> ดินด้วยบันไดด้วยประตูนี่ไม่ต้องเลยเก็บไปเลยนะ มันคิดมันฝรั่งปั๊บงำงำงำโอเค ดินดินดิน เออ ใช่ใช่ใช่ ใช้ได้อยู่ ป้าบ ขึ้นยังไงล่ะทีนี้ มา เราก็ขึ้นได้เว้ย มา เออ นอน เออ <laughs> โหเป็นการแคสเกมที่โคตรสนุกเลย กินไหมกินไหม นะ แป๊บนึง
แป๊บนึง
อือหือ อร่อย เอาบันได เอาบันไดมานี่ นี่หวีเก็บเอาไว้นะ
แย่พี่เอข้างนอก
นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะจัดจับจับจับอะไรลงมาเนี่ย งั้นขออนุญาตนะจ๊ะ ตะกบไม้เนี่ย แกอย่ามาว่ายน้ำแถวนี้เดี๋ยวก็ขัง ตาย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  เออ ก็บอกว่าอย่ามาเล่นน้ำแถวนี้เตือนแล้วนะ เออ แกะนะ ป้าบป้าบนะ ปึ๊บ บอก ปะ เออ นี่ได้ละ ทอลมี หินก็หายเนี่ย บ้านเขาแหว่งเลย โอ้ย creeper เอ้ย นะ เครียดหนักเลยคราวนี้ แบบนึง ถ้าสมมุติว่า ลอง มันก็น่าจะได้อยู่นะ โอ้ย เฮ้ย มันต้องทำลงให้ต่ำดิ ควายจริงแล้ว ได้ยินอีกแล้วนะคะ เกมป๊อป ก็ต้องทำมันหรูหรากว่าเดิม แล้วการเอาเนี่ย เป็นประโยชน์สักหน่อยนะ เอา โอ้ อีกแล้ว เอา เจะลงไปทำไมเนี่ย เดี๋ยว นี่กี่ โอ้ 12 นาทีแล้ว โอ้ อัดคลิปนานไม่ได้นี่เนี่ย เออ นะก็ เดี๋ยวขอสร้างบ้านให้เสร็จก่อน โอ้ย โอ้ย ให้ตายเหอะ โรบินเอ้ย โอ้ สร้างบ้านค่ะ สร้างบ้านค่ะ เดี๋ยวอัพคลิปลง YouTube ไม่ได้ <laughs> ไม่เอา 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 จะ ไม่เอานะ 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 นะ ครับ เออ ได้แล้ว เออ นะ โอ้ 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 สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ โอเค บาย อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel หนูด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนู Pear Channel ค่ะ คลิปหน้าเจอกันต่อ บ๊ายบาย วันนี้สนุกมากเลย